เอาละครับขออนุญาตเข้าสกู๊ปแรกของเราในวันนี้เลยนะฮะขอเริ่มต้นรายการเหมือนกับเมื่อวานครับเราจะมาเริ่มต้นรายการด้วยความเคลื่อนไหวของเวทีการประกวดขาอ่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นอีกเวทีหนึ่งนั่นก็คือเวทีของ Miss Universe นะครับซึ่งประเทศไทยเรามีตัวแทนก็คือน้องแอลลี่พิมพ์บงกชนั่นเองนะฮะในวันนี้ก็ได้มีการเปิดตัวมาแล้วนะครับกับชุดประจำชาติครับไปขยายพร้อมๆกันนะครับว่าจะสวยงามแล้วก็อลังการขนาดไหนครับ
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็แอลลี่คิดว่าสวยมากค่ะ ชอบ แล้วก็ดีใจที่แอลลี่มีโอกาสที่จะแสดงวัฒนธรรมไทยค่ะ ให้ชาวต่างชาติเห็นค่ะ ตอนประกวด Miss Universe ค่ะ
สำหรับการแข่งขัน Miss Universe สองพันสิบสี่ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ ยู เอส Century Bank Arena มหาวิทยาลัยนานาชาติฟลอริดา ไมอามี รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยจะมีการถ่ายทอดสดให้ชมกันด้วยค่ะ แฟนๆชาวไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอลลี่กันเยอะๆนะคะ
น้องแอลลี่สู้ๆ ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังติดตามชมรายการของเราอยู่ก็คงจะคิดเหมือนผมนะฮะสาวสวยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งกลับมาติดไม้ติดมือฝากแฟนๆเวทีขาอ่อนที่ประเทศไทยกันบ้างอยู่แล้วนะฮะก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปครับตอนนี้แวะพักกันสักครู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์ครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ